สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้หน่วยที่เจ็ด ปลอดภัยไว้ก่อน เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วตาม KruMay มาเลยค่ะ หน่วยปลอดภัยไว้ก่อน วันที่หนึ่งนะคะ เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับความปลอดภัยในการเล่น วันที่สอง ความปลอดภัยบนท้องถนน วันที่สาม ความปลอดภัยในการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้า วันที่สี่ ความปลอดภัยในการใช้ยาและยาเสพติด ห้า ความปลอดภัยในการใช้ของแหลมคมค่ะ พร้อมแล้ว ไปกันเลยค่ะเด็กๆ วันที่หนึ่ง ความปลอดภัยในการเล่น สาระที่ควรเรียนรู้นะคะ เล่นด้วยความปลอดภัยค่ะ เล่นอะไรบ้างนะ เด็กๆทราบไหมคะ นั่นคือการเล่นเครื่องเล่นสนามไงคะ เช่น การเล่นชิงช้า ต้องทำอย่างไรคะเด็กๆ ห้ามยืนบนชิงช้าเด็ดขาดนะคะเด็กๆ เด็กๆต้องนั่งให้เรียบร้อย จับเชือกให้แน่น แล้วค่อยปล่อยแกว่งเชือกนะคะ การเล่นสไลเดอร์ก็เหมือนกันนะคะเด็กๆ ระหว่างที่เพื่อนกำลังลื่นลงมานะคะเด็กๆ เด็กๆต้องรอให้เพื่อนลื่นลงมาเสร็จก่อนนะคะ เด็กๆค่อยลื่นลงมานะคะ เด็กๆทำได้ไหมคะ เก่งมากๆเลยค่ะ วันที่สอง เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับความปลอดภัยบนท้องถนนค่ะ สาระที่ควรเรียนรู้นะคะเด็กๆ คือการป้องกันอุบัติเหตุบนท้องถนน และสัญญาณไฟจราจรค่ะ ไหนใครตอบ KruMay ได้บ้างคะ ว่าการที่เราจะข้ามถนนให้ปลอดภัยต้องทำยังไงคะ ใช่แล้วค่ะเด็กๆ ต้องข้ามถนนบนทางม้าลายค่ะ เด็กๆมาวิ่งเล่นบนถนนได้ไหมคะ ไม่ได้เด็ดขาดเลยนะคะเด็กๆ เพราะถนนมีไว้ให้รถวิ่ง ส่วนที่เดินเล่นของเด็กๆนะคะ อยู่ตรงไหนคะ ใช่ค่ะ ที่สนามเด็กเล่นนั่นเองค่ะ เวลาจะข้ามถนนวิ่งข้ามได้เลยไหมคะเด็กๆ ไม่ได้นะคะเด็กๆ โดยเฉพาะเด็กๆ ต้องมีผู้ปกครองมาด้วยทุกครั้งนะคะ และวิธีการที่จะข้ามถนนให้ปลอดภัยอีกอย่างหนึ่งนะคะ คือการข้ามถนนบนสะพานลอยค่ะ เรามารู้เกี่ยวกับสัญญาณไฟจราจรกันนะคะ ไหนใครตอบ KruMay ได้บ้างคะ สัญญาณไฟสีแดง หมายถึงอะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ หมายถึงรถหยุด พอรถหยุดสัญญาณไฟจะเป็นสีแดง เด็กๆก็สามารถข้ามถนนได้เลยนะคะ แล้วถ้าเป็นสัญญาณไฟสีเขียว หมายถึงอะไรคะเด็กๆ ใช่ละค่ะ ให้รถผ่านไปได้ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าสัญญาณไฟเป็นสีเขียวข้ามไม่ได้นะคะเด็กๆ สัญญาณไฟสีเหลืองคือให้รถเตรียมหยุดนะคะเด็กๆ สัญญาณไฟสีเหลืองก็ข้ามไม่ได้นะคะเด็กๆ เด็กๆจำไว้เลยนะคะ สัญญาณไฟจราจรที่เด็กๆข้ามได้คือ สัญญาณไฟจราจรที่เป็นสีแดงค่ะ อย่าลืมปฏิบัติตนให้ถูกต้องนะคะ เวลาที่เด็กๆข้ามถนนจะได้ปลอดภัยทุกคนค่ะ วันที่สาม ความปลอดภัยในการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้า สาระที่ควรเรียนรู้ ในวันนี้นะคะเด็กๆ การป้องกันอันตรายจากเครื่องใช้ไฟฟ้า เด็กๆจำไว้เลยนะคะ ว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิด เด็กๆเล่นได้ไหมคะ เล่นไม่ได้เลยค่ะ เพราะจะเกิดอะไรขึ้นนะคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ ไฟจะช็อตและเป็นอันตรายถึงชีวิตเลยค่ะ สำหรับวันที่สี่นะคะเด็กๆ เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับความปลอดภัยในการใช้ยาค่ะ ยาประกอบไปด้วยยาภายนอกและยาภายในนะคะเด็กๆ ยาภายนอก อย่างเช่น ยาที่รักษาภายนอก เช่น มีดบาด หัวแตก หัวโน คุณหมอก็จะทำการล้างแผลรักษาให้กับเด็กๆค่ะ ส่วนยาภายในนั้นก็คือ ยาที่เราใช้ทานเข้าไปค่ะ จะแบ่งเป็นยาเม็ดกับยาน้ำนะคะเด็กๆ ซึ่งการใช้ยาต้องได้รับคำวินิจฉัยจากคุณหมอก่อนนะคะเด็กๆ ไม่ใช่ว่าเด็กๆเจ็บป่วยแล้วจะไปซื้อยามาทานเองนะคะเด็กๆ ไม่ได้นะคะ เด็กๆต้องไปหาคุณหมอ แล้วให้คุณหมอเป็นคนสั่งจ่ายยาให้กับเด็กๆก่อนนะคะ ซึ่งยาที่ใช้ภายนอกและภายในนี้นะคะ จะมีฉลากยาแปะอยู่ข้างขวดนะคะเด็กๆ เด็กๆต้องคอยสังเกตดูด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆดูไม่เป็นนะคะ ต้องให้ผู้ปกครองเป็นคนดูให้นะคะเด็กๆ ในวันที่สี่นะคะ เด็กๆก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับยาเสพติดด้วยนะคะ ไหนใครตอบ KruMay ได้บ้างคะ ว่ายาเสพติดประกอบไปด้วยอะไรบ้างคะ เก่งมากๆเลยค่ะ อย่างเช่น ยาบ้า เหล้า บุหรี่ สิ่งของมึนเมาทุกชนิดนะคะ เด็กๆควรอยู่ให้ห่างไกลเลยนะคะ แล้วอย่าลืมบอกคนที่เรารักด้วยนะคะ ว่ายาเสพติดเป็นสิ่งไม่ดี อย่าลืมหลีกเลี่ยงกันด้วยนะคะ วันที่ห้า ความปลอดภัยในการใช้ของแหลมคม สาระที่ควรเรียนรู้ในวันนี้นะคะเด็กๆ คือการป้องกันอันตรายจากของแหลมคม เอ๊ะ อะไรบ้างนะคะเด็กๆ ก็อย่างเช่น อะไรคะเด็กๆ กรรไกร มีด ตะปู ไขควง และสิ่งของอื่นๆที่แหลมคมนะคะ เด็กๆจำไว้เลยนะคะว่าเด็กๆห้ามเล่นของมีคมเหล่านี้เด็ดขาดเลยนะคะ เพราะอาจจะทำให้เกิดอันตรายด้วยนะคะเด็กๆ เด็กๆอย่าลืมทำใบงานด้วยนะคะ และที่สำคัญค่ะ ต้องทำใบงานด้วยตัวเองด้วยนะคะ และพบกับคุณครูเมย์ใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ